เรา จะฉุดหางล่างกรอนเฝ้างอนง้อ มันก็คงจะกลิ้งเราไปสักวันหนึ่งเป็นแน่ เห็นว่าจะได้ ไปอย่างนั้นมันก็ไม่ดีเพราะตัวน้องศรีสุวรรณก็จึงทูลว่าข้อนี้ก็สุดแล้วแต่พระพี่เนี่ย ถึงอย่างไรน้องก็ต้องอยู่ใกล้พระบาท สนองพระเดชพระคุณไปจนกว่าจะสิ้น ไม่ว่าพระพี่จะเชือดเอาเลือดเอาเนื้อ ไป ควักดวงตาดวงใจอย่างไรก็ไม่ได้ว่า แต่ถ้าหากว่าพี่สงสารพระญาติวงศ์พงษา ก็ขอเสีย อย่าได้ใกล้ชิดกับผู้หญิงใจพาลคนนี้ให้มันมากนัก ไอ้เมืองฝรั่ง มันก็ ออกใหญ่โตโรโหฐาน ไอ้จะมานั่งเกี้ยวเชิงเจ้าชู้อยู่เนี่ยใครจะไปส่งเสบียงไหว จริงของพระเจ้าอาสินสมุทรพูดออกมาตรงๆถ้าไม่คิดลบ เอาบ้านเมือง หลานก็จะไปบวชอยู่กับพระเจ้าตาที่เกาะแก้วพิสดารจะดีกว่าอยู่ที่นี่ แล้วเวงมันเก่งกว่าเสือ จะฉีกเนื้อเลี้ยงชู้ สู้มันไม่ได้หรอก ถ้าแม้โปรดให้ไปรบ จะไปเที่ยวห้ามหันบันเกษาซะให้สิ้นทั้งลังกาเลยทีเดียว พระอภัยมณีไม่ยอมพูดกับสินสมุทรเพราะหลงรักนางละเวงซะจนถอนตัวไม่ขึ้นแล้ว ไอ้ขันจะไม่พูดกับน้องด้วยมันก็จะยังไงอยู่ จึงว่ากับศรีสุวรรณว่า พี่ก็ใช่ว่าจะอะไรหาไม่ ที่พูดอย่างนี้ก็หมายความว่าจะล่อพอให้รัก แล้วก็จะได้เมืองลังกาเท่านั้นแหละ เมื่อเจ้าเห็นว่ามูโตโอเอ วิหารลาย ก็จะช้าไม่ทันการ มาช่วยกันทำสงครามตามใจเจ้าเถอะ ที่จะช่วยกำกับเป็นทัพหลัง แต่ขอสั่งไว้ก่อน ถ้าหากตีได้จนถึงวังในแล้ว ก็อย่าได้ฆ่าฟัน นางวันลาเป็นอันขาด เพราะเดิมที พี่กับเขาก็รักกัน ศรีสุวรรณกับสินสมุทรได้ฟังอย่างนั้นก็ดีใจนัก ก็ยังทูลออกมาพร้อมกับเจ้าพราหมณ์ทั้งสาม แล้วก็จัดทัพ ให้สามพราหมณ์เป็นทัพหน้า สินสมุทรแม้จะมี กำลังร่างกายแข็งแรง แต่ในเชิงปัญญาก็ยังน้อยอยู่ ให้เป็นทัพหนุน ศรีสุวรรณเองก็เป็นทัพหลวง พอได้เลิก ลมตกก็ให้ยกพล ออกจากวังใหญ่ไป ส่วนพระอภัยมณีนั้น ประมาณ3 ยามจึงยกตามไป เจ้าสานนท์เป็นทัพหน้าเป็นคนแจ้งกับชาวบ้านตลอดทางว่า ถ้าใครไม่สู้ก็ให้อยู่แต่ในบ้าน อย่าออกมากีดขวางทาง ทัพหน้าก็ยกมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงป่าตาล มีชาวเมืองคนหนึ่งเป็นผู้ชาย มีฝีมือร้ายมาก โดยเฉพาะในเชิงขวาน และก็เก่งด้วย มีชื่อว่าอีเรน อีเรนนี่มีหน้าที่รักษาด่านชั้นนอก ด่านนี้ เป็นโคกเนิน มีน้ำเป็นแม่น้ำกว้าง สองข้างทางเป็นโขดหิน มีทางเดินเพียงจำเพาะ นอกนั้นก็มีเชิงเทิน หอรบ เรียงรายอยู่ อีเลนนายด่านมีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง รูปร่างสวยโสภา ผิวขาวราวกระหยวก ยังเป็นโสด ไม่ยอมจะมีผัวเพราะกลัวจะมีลูก ชอบรบทัพจับศึกเหมือนผู้ชาย อีเรนผู้เป็นพ่อ ก็ฝึกหัดวิชาอาวุธให้จนเก่งกล้าสามารถ พอข่าวศึกมาถึงด่าน อีเรนก็เกณฑ์ ทหาร ให้กะปิตัน คุมทหารไปตั้งไว้หลังเขา ให้มูระหุ่ม คุมทหารชาวเขา ทหารเหล่านี้แต่ละคน ขี่ม้าด้วยกันทั้งนั้น ส่วนปังอลู ให้ไปตั้งอยู่ตรงแม่น้ำคด และใครทั้งสามนี้คอยระมัดระวังเอาไว้ให้ดี ส่วนอีเลนนั้นก็ให้เกณฑ์ บัลลัด ไปคุมพล300ออกไปคอยรับล่ออยู่พอข้าศึกมาก็ ให้ถอยล่อเข้ามาติดกับ ตามหน้าที่ของปลัด ทัพสามเจ้าพราหมณ์มาถึงท้ายด่านเข้าดงตาลมาตามทาง ระหว่างทางสิงขอนก็พบกับเจ้าปลัดเข้า ก็สั่งหยุดทัพแล้วเจรจาว่า เรากองทัพเมืองผลึกมิได้มาร้าย เพราะเจ้านายทั้งสองเรามีไมตรีต่อกัน สองแผ่นดินนี้จะได้เป็นสุวรรณปัตตภีเดียวกัน เพราะฉะนั้นจึงขออย่ามาขวางหนทาง ไอ้เด็กตัวหัวเท่าเหาปลัดลองลั่น กูหัวงอกเป็นดอกเลาแล้วเว้ย อย่ามาหลอกกันซะให้ยาก กูจะไม่ยอมมึงผ่านไปไม่ได้ ถ้าผ่านไปก็ต้องฟาดฟันกัน ถ้าหากมีไมตรีต่อกันจริงก็ต้องมีใบเบิกด่านสิวะ กูไม่รู้เหรอ เฮ้ย พวกเราเว้ยอย่ารอช้า สังหารมาให้ตาย แล้วปลัดก็ลำอาวุธ ถลาเข้าไปพร้อมกับทหาร เจ้าโมลาก็ร้องสั่งทหารให้บุกตะลุยเข้าไป ฝรั่งเห็นได้ทีก็ทำท่าจะมาต่อสู้พอเป็นพิธีแล้วก็ล่าถอย เจ้าสามพราหมณ์ก็ไล่ตะลุยอย่างกระชั้นชิดจนกระทั่งไปถึงไอ้ทหารฝรั่งที่ซุ่มอยู่ พอเห็นทัพเมืองผลึกหลงเข้ามา อีเลนก็ให้สัญญาณ ทหารทั้งสาม ก็คุมพลเข้าไปล้อมรอบเจ้าสามพราหมณ์ไว้ทันที พราหมณ์วิเชียร มีฝีมือในเชิงธนู เจ้ากะปิตันถลาเข้ามา ก็เอี้ยวตัวปล่อยลูกธนูผึง ถูกลูกในตาของเจ้า กะปิตัน ทั้งขวาซ้ายตกม้าตายทันที ปลัดเห็นเช่นนั้น ก็เข้าสกัดไอ้พราหมณ์วิเชียร พราหมณ์วิเชียรก็ ชักธนูผึงออกไปอีก ปลัดพยายามหลบแต่ช้าไปเถอะแล้ว ลูกธนูของวิเชียร แทงเข้าไปในรูหู หกเขมรตกม้าตาย อีเรนนายด่านเคืองยิ่งนัก กระโดดขึ้นหลังสิง ควบออกไป พร้อมกับ แกว่งขวาน ทะยานเข้าไปฟันซ้ายปลายขวาอุตลุด วิเชียร หมายมุ่ง ยิงธนู ก็ยิงเข้าไปยิงอย่างไรก็ยิงไม่ถูก แม้จะลั่นทีละสี่ลูก อีเลนมันก็รับได้ราวกับลิง แล้วก็ขี่สิงทะยานเข้าไป เวียงขวานอย่างรวดเร็วราวกับจักผัน ถูกพราหมณ์วิเชียรเขาเต็มลักแทบตาย พราหมณ์วิเชียรเห็นท่าไม่ดีกระโดดหนี ทหารก็กุ้มลุมจับ แต่ก็วิ่งหนีออกมาได้ทั้งเจ้าโมรา สานนท์ก็พากันวุ่นวาย พวกทหารฝรั่งไล่ตีกันไปเป็นกลุ่มใหญ่ ส่วนสินสมุทรเป็นทัพหนุน รีบยกทัพตามติดมา พอมาถึงเห็นทัพของเจ้าสามพราหมณ์แตกก็เร่งไพร่พลตีไปจนกระทั่งพบเจ้าสามพราหมณ์ พอดีเจ้าสามพราหมณ์กำลังจะหนีกัน จะอับจนอยู่ล้อมล่อแล้ว สินสมุทรเห็นเช่นนั้น ก็ขี่สิงโตกระโชกโฮกเข้าใส่ แล้วก็โดดชิงเอาตัวเจ้าสามพราหมณ์มาได้ อีเลนไม่ยอมถลันเข้ามา สินสมุทรหาได้กลัวไม่ ฟาดมันด้วยพุขัน อีเลนหลบ ทะยานเข้ามาใหม่ ต่างก็ลบลุกฟาดฟันกันไม่รู้ว่าใครเป็นใคร พราหมณ์วิเชียรเคืองนักเห็นอีเลนกำลังลบอยู่กับสินสมุทร ก็ยิงด้วยลูกธนูถูกลูกในตาของอีเลน พลัดตกจากหลังสิงกลับวิ่งกระโจนขึ้นหลังม้า มือยังคงถือขวานอยู่ สามพราหมณ์ก็เข้าไปลุมล้อมไว้ ฝ่ายลูกสาวอีเลนอยู่หน้าป้อม เห็นข้าศึกมาปิดล้อมพ่อไว้ก็ถอดกระบี่วิ่งมา ตรงเข้าไปฟาดฟันเจ้าโมลาสานนท์หันเข้าไปสู้นางก็มาสู้รบ อีเลนเห็นลูกสาวเข้ามาช่วยก็ตกใจกลัวจะแพ้ตรงเข้ามาช่วยลูกสาว พอดี เจ้าปังอาลู กับมูลหุ่มเข้ามาช่วย ก็จึงแก้เอาอีเลนกับลูกสาวเข้าป้อมมาได้ แต่ถึงกระนั้น ก็ต้องเสียไพร่พลไปไม่ใช่น้อย เมื่อกลับเข้ามาในเมืองแล้ว ก็ให้ทหารเนี่ยเข้าไปอยู่ยามตามไฟไม่ได้นอน แต่ตัวอีเลนเองตาแตก เสียลูกในตาไปต้องให้หมอมาใส่ยาให้ สินสมุทรกับสามเจ้าพราหมณ์ล้อมด่านเอาไว้ และให้มาใช้รีบนำความไปทูลให้ศรีสุวรรณทราบ ฝ่ายอีเลนก็ปรึกษาหารือกับฝ่ายทหาร เห็นว่าข้าศึกครั้งนี้สำคัญใหญ่หลวงนัก ถ้าขืนออกไปรบอาจจะเสียท่าอีกก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ให้รอโฉมยงองค์แม่ละเวงส่งทหารมาจึงค่อยเข้ารบจะดีกว่า อีเรนนายด่าน แยกเขี้ยวและตะคอกว่า เฮ้ยเรื่องนี้ต้องปกปิดเป็นความลับไว้ก่อน อย่าบอกให้เข้าไปในเมืองเป็นอันขาด เราเป็นชายเจ้านายเราเป็นหญิง ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่เราจะไม่ยอมให้พระองค์ออกสงครามเป็นอันขาด ถึงแม้ว่าเราอายุใกล้จะ65แล้วจะตายก็ขอตายให้ชาวโลกเขาลือชา ว่าเราคือชาติชายนักรบ เราขอบอกซะก่อนนะถ้าหากเราตาย พวกเจ้าจงตัดศีรษะของเราเอาไปถวายพระนาง แต่อย่าให้ไอ้พวกข้าศึกเอาหัวเราไปเสียบประจาน เวลานี้พวกเจ้าก็รู้อยู่แล้วว่าพวกข้าศึกกำลังล้อมรอบอยู่ มันจะเปรียบเสมือนโรคก็เป็นโรคขนาดแก้ไม่หายมีแต่จะต้องตาย มันตอนนี้มีสองทางเท่านั้น ถ้าเสียด่านป่าตาลก็เท่ากับเสียกรุงลังกาไปทั้งเมือง ครั้งนี้ฝ่ายข้าศึกมีชัยชนะ คงจะประมาทลืมตัว เลี้ยงเหล้าเมายากันทั้งวัน แล้วก็ยกพลมาไกลเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า จะต้องหลับนอนกันเป็นตาย กำหนดยามสามสงัด ก็ให้ยกไพร่พลเป็นกองทัพบุกเข้าไปตีมัน ให้มูรุหุมเข้าด้านซ้าย ปังกะลูเข้าด้านขวา ให้ไอหัสเนกับ มาลีปา และไอยันตังคุมทัพเข้าไปพร้อมกัน สั่งทหารเสร็จแล้วก็มาสั่งลูกสาว ที่มีชื่อว่าแม่ลำพาสาหลี แม่ลำพาสลี ลูกรักของพ่อ เจ้าอย่าได้ประมาทในการสงครามเป็นอันขาด และก็อย่าออกไปจงควบคุมภายในไว้ให้ดีเผื่อผู้ฆ่าศึกมาช่วยป้องกันไว้ หากพ่อตายเจ้าจงไปหาพระนาง ถวายตัวถวามิภักดิ์กับเธอ จะได้ มีเกียรติยศปรากฏต่อไป พ่อ แม่ ละพา ลำพาสลี บอกว่าพ่อไม่สบาย จะออกรบได้อย่างไร ให้พ่อหายซะก่อนเถอะ พระธิดาว่าแต่อีเลนไม่ฟัง บอกว่าจำเป็น เราจะต้องยกทัพออกไป ฝ่ายศรีสุวรรณพร้อมด้วยไพร่พล ก็มาทันหลาน ก็ปรึกษาหารือกันศรีสุวรรณก็บอกว่าคืนนี้เราอย่าประมาท ไอ้ฝรั่งที่มันแพ้ไปนะมันจะต้องมารุกรานอีกเป็นแน่ เพราะฉะนั้น ถ้าหากมีข้าศึกเข้ามารุกรานอีก ก็ให้ทำทีว่าเราตกอยู่ในที่ลุมล้อมของมัน ให้หนีออกจากนอกภูเขา สำหรับพี่โมลาพี่สานนท์ให้แยกกันออกไปทางขวาและซ้าย ไอ้ฝ่ายพวกธมินสินสมุทร ก็ให้พยายาม โอบอ้อม หลัง ถึงแม้ว่า ตี ตะพัด ตัดหัวนายมันเอามาให้จงได้ แล้วก็เข้าไปทำลาย ที่ค่ายดูประตูหอรบดูให้เรียบร้อย สั่งเสร็จแล้วก็ให้ พวกไพร่ แกล้งหยุดตีฆ้องกองลาว แล้วก็ รากกองไฟ ทำทีว่า ลากองไฟไว้ แล้วก็ทำทีว่าหลับกันหมดแล้วทั้งกองทัพ ฝ่ายอีเลนเกณฑ์ทัพไว้คอยที่ ก็คอยสดับรับฟัง ได้ยินเสียงตีเกาะข้อไม้เงียบไป ทั้งไฟ ที่ตาม ก็ค่อยๆดับหายไปทีละกองสองกอง ก็มั่นใจว่าข้าศึกมันหลับไปหมดแล้ว ดังที่ตนคาดคะเน ก็จึงให้กองทัพถืออาวุธสั้นเอาไว้เป็นสำคัญ คือเวลาเข้าไปป่าปนจะได้จำกันได้ แต่แล้วก็ยกพลออกมานอกกำแพง พอถึงทัพก็โห่ร้องไล่ตีอุตลุด ทัพศรีสุวรรณก็ทำเป็นแตกตื่นวิ่งกระจายกระเจิงพวกฝรั่งไม่รู้กลอุบายก็ไล่ตีจนกระทั่งถึงทัพของศรีสุวรรณ ศรีสมุทรเห็นทัพฝรั่งยกไปแล้วก็วกเข้ามาข้างหลัง ให้สกัดตั้ง ประตูป่า วิเชียรก็ขับทัพหลังตีคองเป็นสำคัญ เจ้าโมลาก็เข้าด้านซ้ายสานนท์ก็อ้อมด้านขวาขับไพร่พลเข้ามาสู้รบกับไอ้พวกฝรั่งเป็นสามารถ ไอ้ปังอลู มูลหุ่ม ถูกทัพตีขนาบมาดังนั้น แตกพ่ายกระจัดกระจาย อีเลนเห็นผิดทีก็สะดุ้ง จวนสว่างแล้วก็เรียกไพร่พลให้กลับ พอมาถึง สินสมุทร ก็ ฮือเข้าไปตีกระทบ ทัพอีเลนตกอยู่ในที่ล้อม ไม่มีทางที่จะหนีไปทางไหนได้ เห็นว่าไม่มีทางจะรอดแน่แล้ว ทัพฝรั่งจำต้องสู้อย่างจนตรอก แต่แล้ว ก็ต้องล้มตายราวกับใบไม้ร่วง อีเลนก็แกว่งขวานสู้จนเหนื่อยอ่อนแทบจะยกแขนไม่ขึ้น ทั้งเนื้อทั้งตัวถูกอาวุธเลือดออกชุ่มมาทั้งเสื้อผ้า เห็นว่าจะเอาตัวไม่รอดแน่แล้ว จึงร้องเรียกให้ไอ้ยันตังตัดหัว ไอ้ยันตังฟังว่างั้นก็สงสารนายน้ำตาไหลพราก แต่ว่า เมื่อไม่มีทางใดประจำต้องชักกระบี่ออกมา แล้วก็ตัดศีรษะของอีเลน ห่อผ้าเอาไว้ แล้วก็คว้าได้ขวานอีเลน ขึ้นหลังม้า พาทหารตีฝ่าไปแต่เพียงคนเดียว ทหารฝรั่งที่เหลือล้มตายก็แทบจะไม่เหลือหรอ สานนท์ สังหาร มาตา เจ้าโมลา ก็สังหารปังอาลู วิเชียนก็ฆ่ามูลหุ่ม เมื่อทหารฝรั่งพ่ายแพ้ไปหมด ก็ตัดหัวเสียประจานเอาไว้ให้เป็นเยี่ยงอย่างแล้วร้องตะโกนให้ทหารพวกมันในค่ายเปิดประตูค่าย